เหตุการณ์ได้ตัดมาที่ไหนสักแห่งในฐานของสมาคมมนุษย์ประหลาด เซลล์ก้อนเนื้อของโอโรจิได้ขยายไปทุกสารทิศเพื่อไล่แดกมนุษย์ประหลาดลูกกระจอกเพื่อให้ตัวมันฟื้นพลังกลับมาอีกครั้ง ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างทัตสึมากิและไซโคส มนุษย์ประหลาดที่เกิดจากเซลล์ก้อนเนื้อของโอโรจิได้รอบโจมตีทัตสึมากิจากด้านหลัง แต่ทัตสึมากิสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย แต่ไซโคสได้ใช้จังหวะนี้รีบกระโดดลงไปหาก้อนเนื้อของโอโนจิที่อยู่ด้านล่าง ทัตสึมากิพยายามหยุดไซโคสแต่โอโรจิขัดขวางเอาไว้ ทัตสึมากิก็สงสัยว่าไอ้ก้อนเนื้อหนืดๆที่ไปโผล่ตรงนั้นทีตรงนี้ที มันก็เป็นผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันลามไปถึงไหนแล้วด้วย ก็อยากขยี้ฐานทัพของพวกมันให้เละในทีเดียวอยู่หรอก แต่ติดตรงที่ไม่รู้ว่าเด็กตัวประกันอยู่ไหน ใครก็ได้รีบๆช่วยเด็กคนนั้นออกไปที ให้ตายสิไม่ได้เรื่องสักคนส่วนทางด้านของไซโคส เธอกำลังจะรวมร่างกับก้อนเนื้อของโอโรจิ แต่ทันใดนั้นก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับเธอ อีคือโอโรจินี่แกมีพลังมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าแกซ่อนมันไว้มาตลอดเลยงั้นหรือ โอโรจิได้ทำอะไรบางอย่างกับไซโคส ตอนนี้สติของเธอแทบจะหลุดอยู่แล้ว โอโรจิได้หัวเราะคุคุคุแล้วพูดว่าที่ผ่านมาเธอส่งเครื่องสังเวยให้ฉันเพื่อเร่งการพัฒนาของฉันมาโดยตลอด ต้องขอบคุณเธอมากจริงๆนะไซโคส แต่ว่าเครื่องสังเวยตัวต่อไปก็คือเธอไงล่ะ ในขณะที่โอโรจิกำลังจะยึดร่างของไซโคสได้สำเร็จ ไซโคสได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เธอได้ปล่อยแสงอะไรบางอย่างที่เหมือนกับสายฟ้าออกจากหน้าผาก จงฟังคำสั่งของฉันซะ แกเป็นได้แค่ภาชนะที่ช่วยขยายพลังของฉันเท่านั้น ฉันคือเจ้านายของแก หลังจากที่ไซโคสพูดจบก็ปรากฏร่างของมนุษย์ประหลาดขนาดใหญ่ที่เกิดจากการรวมร่างของไซโคสและโอโรจิ ทัตสึมากิที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นว่าเผยร่างจริงออกมาแล้วสินะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันมันจะได้ทำให้ฉันสู้ได้ง่ายขึ้นส่วนไซโคสได้พูดขึ้นว่าฉันทำสำเร็จ ร่างเนื้อของโอโรจิเป็นของฉันแล้ว คราวนี้แม้แต่นางเตี้ยทัตสึมากิฉันก็สามารถชนะได้ รวมถึงไอ้โล้นที่เคยฉีกฉันเป็นชิ้นๆก็ด้วย หาตัวเจอเมื่อไหร่หัวโล้นแกแตกแน่ คือที่ไซโคสพูดแบบนี้เพราะเธออาจจะได้รับความทรงจำของโอโรจิมาหลังจากที่เธอยึดร่างของโอโรจิได้สำเร็จ เพราะคนที่โดนไซตามะกระทืบก่อนหน้านี้เป็นโอโรจิไม่ใช่ไซโคส ไซโคสได้สั่งให้หัวมังกรของโอโรจิที่อยู่ตามซอกตึกโจมตีทัตสึมากิ แต่ทัตสึมากิก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย จากนั้นทัตสึมากิก็หันไปเล่นงานร่างมนุษย์ประหลาดของไซโคส แต่ไซโคสได้สร้าง barrier ป้องกันเอาไว้ แม้แต่ทัตสึมากิก็ทำลายไม่ได้เพราะมันแข็งมาก มนุษย์ประหลาดของไซโคสได้ใช้อาวุธของมันทำอะไรบางอย่างกับ barrier ของทัตสึมากิ ทัตสึมากิได้พูดขึ้นว่า โง่จริงๆเธอยังคิดว่าแรงดึงดูดจะใช้กับฉันได้ผลหรือไงแต่ทันใดนั้นทัตสึมากิก็ตกใจกับอะไรบางอย่างไซโคสได้สร้างร่างอันใหญ่บาลักกักของเธอขึ้นบนหัวมนุษย์ประหลาดจากนั้นไซโคสได้จับไปที่ barrier ของทัตสึมากิแล้วพูดว่าฉันสลับ barrier ของเธอที่อยู่ด้านนอกเข้าไปด้านในต่างหากละอีกเตี้ยและตอนนี้ทัตสึมากิก็ไม่สามารถคลาย barrier ของเธอออกได้และเมื่อทัตสึมากิไม่สามารถคลาย barrier ออกได้พลังที่เธอปล่อยออกมาและพลังที่ไซโคสปล่อยเข้าไปมันก็จะทำให้เกิดแรงดันภายในและทัตสึมากิก็จะเละเป็นขี้ว่าแล้วทัตสึมากิก็เละเป็นขี้จริงๆแต่ไซโคสได้พูดขึ้นว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปเพราะเธอจะแดกทัตสึมากิทุกส่วนของร่างกายไม่ให้เหลือแม้แต่ขี้ตัดมาที่กลุ่มของไซตามะไซโคสได้ปล่อยก้อนเนื้อของโอโรจิไล่แดกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในฐานทัพของสมาคมมนุษย์ประหลาดและตอนนี้มันก็ไล่ตามพวกไซตามะมาติดๆก้อนเนื้อมันไล่แดกทุกสิ่งทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกันแฟลตพยายามฟันสกัดมันเอาไว้แต่มันก็เล็ดลอดมาได้และกำลังจะลากไซตามะไปแดกแต่มันก็จับไซตามะไม่ได้เพราะมันลื่นหัวเหม่งของไซตามะไซตามะก็เลยต่อยมันไปหนึ่งหมัดเพราะพี่แกไม่ชอบให้ใครมาเล่นหัวแฟลตและมนุษย์ประหลาดตาเดียวก็ยืนดูด้วยความงงไซตามะต่อยทีเดียวเซลล์ก้อนเนื้อของโอโรจิที่ปล่อยออกไปก็ถูกทำลายจนเกือบหมดและมันได้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ทำให้ King และทาเรโอรอดตายจากการไล่แดกของก้อนเนื้อโอโรจิมาได้แบบโคตรโชคดีและการที่ไซตามะทำลายก้อนเนื้อของโอโรจิในครั้งนี้มันทำให้ไซโคสร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวและนั่นทำให้ทัตสึมากิหลุดออกจาก barrier มาได้ไซโคสก็ได้แต่คิดในใจเป็นไปได้ไงเซลล์จำนวนมหาศาลถูกทำลายในทีเดียวพร้อมกันนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นแล้วไอ้สัมผัสลื่นๆเมื่อกี้มันคืออะไรสัมผัสลื่นๆที่ไซโคสหมายถึงน่าจะเป็นหัวของไซตามะทันใดนั้นอุปกรณ์สื่อสารของทัตสึมากิก็มีเสียงของ King ติดต่อเข้ามา King บอกว่าเขาช่วยเด็กที่เป็นตัวประกันออกมาได้แล้วทัตสึมากิที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่าสมกับเป็น King หมายความว่าต่อจากนี้ฉันก็ไม่จำเป็นต้องออมมืออีกต่อไปแล้วสินะ